ตรงนี้ไดแกรมตรงนี้เลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าผมทำการเปรียบเทียบ Tesla Model Y Performance เข้าไปด้วยนะครับผม Tesla Model Y Performance เนี่ยอัตราเร่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินาที ถ้าคุณชอบความเร็วกระโดดไป Performance เลยยังถูกกว่า Volvo ซี สี่สิบ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจแล้วก็ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ สวัสดีครับ พบกับผม Bring Blink Drive ครับผมวันนี้ ผมได้โจทย์จากสมาชิกเพจท่านหนึ่งนะฮะ โดยเขาขอมาว่า สวัสดีครับ ผมเป็นแฟน เอ็น เอฟ ซี คอยดูรายการท่านเป็นประจำนะครับ จะรบกวนสอบถามหรือรบกวนเปรียบเทียบรถ Tesla Model Y Long Range ปี สองพันยี่สิบสาม กับ Volvo ซี สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นผมขอเจาะสเปค Volvo ซี สี่สิบ รุ่นที่วางขายในไทยแบบละเอียดก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะทำการเปรียบเทียบสเปค Volvo ซี สี่สิบ กับ Tesla Model Y Long Range ท้ายคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ราคา Volvo ซี สี่สิบ ในไทยณเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นั้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับ หน้าตาของ Volvo ซี สี่สิบ ที่ไทยเนี่ยจะเป็นตัว Twin Ultimate แต่ในอเมริกาเนี่ยมันมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ก็คือ Twin Core Twin Plus แล้วก็ Twin Ultimate ตัว Twin Core เนี่ยราคา ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย เหรียญหรือ หนึ่งจุดแปดสอง ล้านบาท Twin Plus ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญคือ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านบาท แล้วก็ Twin Ultimate ก็คือตัวท็อปสุด แล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่ขายในประเทศไทยนะครับ ก็คือ หกหมื่นหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ หรือ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านบาทนะครับ ซึ่งตัวท็อปของมันเนี่ยจะจะเป็นตัวเดียวที่ได้เข้าไทย ก็ตัวอื่นไม่ได้เข้านะครับ แต่รู้รู้ไหมครับว่า Tesla Model Y Long Range หรือ Tesla Model Y Performance ในอเมริกานะ ราคาถูกกว่า Twin Ultimate นะครับ ตัวที่เข้าไทยเนี่ย ดังนั้นแล้วผมว่า price ที่ตั้งในประเทศไทยอ่ะมันค่อนข้างสมเหตุสมผลนะ เพราะว่ามันแพงกว่า Tesla ในไทย แล้วมันก็แพงกว่า Tesla ในอเมริกาด้วยไอ้ตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วมาเราดูราคา Tesla Model Y ในอเมริกากันหน่อยนะครับ Tesla Model Y ในอเมริกา Long Range เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญหรือ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ถูกกว่า Volvo ซี สี่สิบ Twin Ultimate อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับผม แล้วก็ Tesla Model Y Performance มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญหรือ หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านบาท ก็ถูกกว่า Volvo ซี สี่สิบ Twin Ultimate อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ทั้ง สองตัวถูกกว่า Volvo Twin Ultimate นะ อันนี้ก็ ต้องไปตัดสินใจกัน คือการตั้ง price scale ของ Volvo อ่ะ ค่อนข้างที่อเมริกาเนี่ยจะเรียกได้ว่าค่อนข้างไปอยู่ในราคาแพงเลย ผมขอเอา Volvo ซี สี่สิบ Twin Core กับ Twin Ultimate เนี่ยมาเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยว่าฝั่ง Twin Core กับ Twin Ultimate อ่ะมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ Core เนี่ยไม่ได้ขายในไทยแน่นอน แต่ว่าก็อยากจะอยากอยากจะให้ชี้ให้เห็นว่าไอตัว Twin Ultimate ที่เข้าไทยเนี่ย เออมันมีอะไรที่เป็นออปชันอะไรที่แบบท็อปจริงๆนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องไฟตัดหมอกนะครับที่ให้มา อันนี้ก็ ข้ามๆไปเพราะว่าไฟตัดหมอกมันก็จริงๆมันควรจะมีเป็นเป็นมาตรฐานของรถทุกคันนะ แต่ว่าคันนี้ก็มี option คือถ้าเป็น Twin Ultimate ก็จะมีไฟตัดหมอกขึ้นมา อย่างที่ สอง คือตัวทำความสะอาดไฟหน้ารถนะครับเขาเรียกว่า headlight cleaner เนี่ยไอตัวเนี่ยผมชอบมากเลยนะ มันจะเป็นตัว สี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงหน้ารถที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะ pop up ขึ้นมา แล้วก็ทำการฉีด ทำความสะอาดไฟหน้ารถให้ มันจะอารมณ์มันก็เหมือนกับตัวที่มันฉีดที่ที่ปัดน้ำฝนนะฮะ แต่ตัวเนี้ยมันไปฉีดตรงไฟหน้ารถ อันนี้ก็ดีสำหรับประเทศที่อยู่ใกล้ทะเลมันจะมีคราบเกลือติดเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำความสะอาดได้ดีนะครับ อ่ะอย่างที่ สาม ก็คือ heat pump ถ้ามีถ้าซื้อตัว Twin Ultimate จะได้ heat pump แต่ถ้าเป็นตัว Twin Core จะเป็นแผงรังผึ้งนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายเจาะลึกกันนิดนึงนะครับ heat pump เนี่ยจะทำงานเหมือน Model Y เลยก็คือเอา ความร้อนของอินเวอร์เตอร์ความร้อนของมอเตอร์ ไฟฟ้ารถเนี่ยแหละไม่ได้สูญเสียออกไปนะ แต่เอาเข้ามาอยู่ในห้องโดยสาร มันเหมาะกับเมืองหนาวครับแล้วมันลดการใช้พลังงานได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยในเมืองหนาวนะ แต่ในเมืองร้อนเนี่ย แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็อาจจะมีประโยชน์นิดนึงก็คือเอามาใช้อุ่นแบตในตอนชาร์จ เพราะว่าตัว heat pump เนี่ยมัน synchronize ตัว Liquid Cooling อะไรพวกเนี้ยมันเชื่อมถึงกันนะ ของ Model Y นะ แต่ของ Volvo เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาทำได้ไหม แต่ในไดแกรมตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาทำได้ก็คือจะเห็นไว้ว่าตัว heat pump เนี่ยมันจะส่งความร้อนเนี่ยไปที่แบตได้ด้วยทำไมต้องอุ่นแบตด้วยล่ะอ่ะอันนี้เป็นคำถามนะฮะ ผมขอขึ้นชี้แจงมานิดนึงเลยแล้วกันนะ ดี ซี Fast Charge เนี่ยจะทำอุณหภูมิในการชาร์จอะได้ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส จะเห็นได้ว่ามันจะมี medium high อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า พออุณหภูมิสูงๆเนี่ยการอัดประจุไฟมันจะทำได้ดีขึ้น และการ discharge ก็ทำได้ดีขึ้น ใน เวลาเราเห็น Tesla Model สาม Performance อยู่ใน Track Mode อะจะสังเกตดีๆว่าพอเรากดเปิด Track Mode ปุ๊บเนี่ยพัดลมมันจะทำงานหนักทันที เพราะมันจะทำการอุ่นแบตเพื่อให้ได้ optimal temperature optimal temperature เนี่ยก็คืออุณหภูมิที่ดีที่สุดในการรีดประสิทธิภาพแบตขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว heat pump ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มี มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า มันเอามาใช้ในการรีดประสิทธิภาพในการทำการ charging และ discharging แบต ของรถได้ดีนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า Volvo มีตัว track mode ไหม track mode ก็คือทำให้รถมันมี performance ได้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นนะถ้ามันมี heat pump ตัวนี้ก็จะได้ใช้งานนะครับ Volvo Twin Core ที่ไม่ได้เข้าไทย ตัวเนี้ยมันจะไม่มี heat pump แล้วมันจะให้แผงรังผึ้งมาหน้าตาแบบนี้นะฮะ ขึ้นตรงรูปมาเลย ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่า resistor heater ตัวนี้จะอยู่ใน Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ที่เป็นรถน้ำมันด้วย ก็คือพวก plug-in hybrid อะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ มาถึงส่วนที่เหลือดีกว่าที่ Twin Ultimate ให้มาก็คือ Heated Steering Wheel อุ่นพวงมาลัยไม่ได้ใช้แน่นอนในเมืองร้อน เพราะว่าแต่ในเมืองหนาวเนี่ยอย่างเมืองที่ผมอยู่เนี่ยบางบางทีเนี่ยอากาศมันประมาณ สอง องศาอะไรอย่างเงี้ยผมกดเปิด Heated Steering Wheel เวลาเราจับพวงมาลัยมันก็จะไม่ไม่หนาวมือ อ่า อันนี้ก็ดีมากๆ ไม่ต้องใส่ถุงมือขับรถอะนะ เออ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าเกิดเป็นรุ่น Twin Core ไม่มีมาให้ แต่ถ้าเป็น Twin Ultimate ก็คือรุ่นที่เข้าไทยเนี่ยมีมาให้นะครับอันต้าโซนิก จริงๆ Ultrasonic มันมีทุกรุ่นอยู่แล้ว แต่ว่าเอออันนี้เขาก็บอกว่ามีระบบ Parking Assistant Ultrasonic มาให้นะครับผม Adaptive Cruise Control ปรับความเร็วตามคันข้างหน้า มันก็อันนี้ปกติทั่วไปอยู่แล้วใช้เรดาร์ในการปรับความเร็วกะระยะห่างคันข้างหน้านะ Pilot Assist ตัวนี้นี่ผมลองไปดูในรีวิวในอินเทอร์เน็ต ผมยังไม่เคยขับ Volvo ซี สี่สิบ นะ แต่เดี๋ยวผมจะลองกลับไปขับดูนะฮะ ถ้าเกิดมีโอกาสเอ่อมันจะประคองรถให้อยู่ตรงกลางเลน แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับ Auto Pilot ที่จะสามารถเปลี่ยนเลนได้นะครับผม ตัวนี้มันก็ประคองรถให้อยู่ตรงกลางเลน แล้วคุณต้องสัมผัสพวงมาลัยอยู่ตลอด แล้วก็ถ้าเกิดไม่สัมผัสพวงมาลัยมันก็จะมีการแจ้งเตือน notification แล้วก็ถ้าเกิดมีรถมาตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการแจ้งเตือนอะไรเงี้ยนะ มีการเบรกแจ้งเตือน แต่ตัวนี้ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวจะไปลองกันเร็วๆเนี่ยแหละครับผม เครื่องเสียง อ่ะ เครื่องเสียงถ้าเกิดเป็นตัว Ultimate เนี่ย มันจะได้ Premium Sound แบบ Harman Kardon Harman Kardon มา ลำโพงทั้งหมด สิบสอง ตัว บวก Air Ventilate Subwoofer อะไรพวกนี้แหละ อ่ะ ตัวนี้เครื่องเสียงก็ถือว่าให้มาดีมาก ๆ เลยนะ อ่ะ Home Link ไอ้ Home Link ก็คือการที่แบบว่าเชื่อมต่อกับประตู garage ที่บ้าน ที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ประตู garage ถ้าเกิดคุณมีบ้านนะ แล้วมี garage ประตู garage มันจะเป็นแบบกดรีโมทได้ ก็เพราะฉะนั้นตัว Home Link ก็มีความสำคัญมาก บางทีแล้วอย่างของ Tesla เนี่ย เวลาเราขับรถใกล้เข้าใกล้บ้านประมาณระยะ สิบ เมตรปุ๊บ มัน automatic เปิดประตู garage ได้เองเลย เราสามารถสั่งฟังก์ชันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มันแทบจะเป็นรถที่แบบอัตโนมัติสุดๆไปเลย ก็คือขับใกล้เข้าเข้าใกล้บ้านเนี่ย แล้วมันก็ทำการเปิดเอง แต่ของ Volvo นี่ผมไม่รู้นะว่ามันจะสื่อสารกับประตู garage แล้วมันทำการเปิดเองได้ไหม ใครรู้คอมเมนต์ขึ้นมาข้างล่างกันหน่อยนะครับผม อีกอันนึงคือเป็นออปชันที่ให้มาก็คือล้อยี่สิบ นิ้วนะครับล้ออันล้อยี่สิบ นิ้วอะไรเงี้ย มันก็เป็นออปชันที่ทั่วไปให้มานะครับผม เอาละ มาถึงการเปรียบเทียบสเปค Volvo ซี สี่สิบ กับ Tesla Model Y Long Range กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเจาะลึกสเปค Volvo ซี สี่สิบ พร้อมกับเอา Tesla Model Y มาเปรียบเทียบเพื่อให้ต่อการตัดสินใจในการซื้อนะครับ อย่างที่บอกคือ Volvo ซี สี่สิบ ที่อยู่ในประเทศไทยราคามัน สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท แล้วก็ถ้า Tesla Model Y เนี่ยมันจะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ล้านบาทนะครับ ราคาต่างกันประมาณ ห้าแสน บาท โจทย์ของผมนะ โจทย์ของผม แต่วันนี้เนี่ย ตอนผมเอามาเทียบเนี่ย ผมจะขอเอาโมเดล Model Y Performance ที่ราคา สองจุดห้า ล้านบาท มาเทียบนิดนึงด้วย บางบางบางจุดนะ เพราะว่าบางจุดเนี่ย สเปค Volvo สี่สี่สิบ เนี่ยมันชนะ ก็อาจจะเอา Model Y Performance เข้ามาด้วยนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับผม ตัวแบตเตอรี่ของ Volvo ซี สี่สิบ นั่นน่ะ มันมี สอง รุ่นนะ ในต่างประเทศ คือถ้าเป็น Volvo ซี สี่สิบ Recharge ตัวขับหน้าอย่างเดียว ตัวนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับผมตัวส่วนตัวที่เข้าประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นตัว Twin Ultimate ก็จะเป็นตัวขับ สี่ นะครับ ตัวเนี้ยมันจะอยู่แบตจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะ ตัวเราจะขอเจาะสเปคตัวนี้ละกัน ซึ่งเป็นตัวขับ สี่ เพราะมันวางขายในบ้านเรานะครับ Volvo ซี สี่สิบ Recharge Twin ตัวเนี้ยจะมีแบตอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์อาวแต่ใช้งานได้จริง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวแบตเตอรี่ buffer อยู่ที่ประมาณ สาม กิโลวัตต์อาวครับผม Tesla Model Y แบตเตอรี่เนี่ยจะให้มา แปดสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวแล้วก็ใช้งานได้จริงประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวเนี่ยแหละ ถ้าเกิดคุณลองชาร์จดูจริงๆอ่ะ มันบางทีมันเหลื่อมไปถึง เจ็ดสิบเจ็ด เลย แบตเตอรี่ buffer จะอยู่ที่ประมาณ หก กิโลวัตต์อาวครับ ถ้าดูดีๆเนี่ย voltage จะมีความสำคัญด้วยนะ voltage ของ Volvo เนี่ยจะให้อยู่ที่ประมาณ สามร้ ร้อยเก้าสิบหก โวลต์ แล้วก็ของ Model Y จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ ตัวโวลต์ตรงเนี้ยมันจะมีความสำคัญเรื่องการ ใช้แอมป์สูงขึ้นน้อยลงในการจ่ายไฟ ดี ซี Fast Charge เข้ารถนะครับ แต่ปรากฏว่าการชาร์จ ดี ซี ของ Volvo ซี สี่สิบ ทำได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่การชาร์จ ดี ซี ของ Tesla Model Y Long Range ทำได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ก็แปลกใจเหมือนกันนะ โวลต์มันต่ำกว่า แสดงว่ามันเก็บค่าแอมป์ได้มากกว่านะ มันถึงสามารถทำ ดี ซี Fast Charge ได้เร็วกว่า Volvo ซี สี่สิบ นะครับ ส่วน เอ ซี Charger ก็คือชาร์จตามบ้าน Maximum Charging เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เท่ากันอยู่แล้ว เราไม่ขอเจาะลึกนะครับ Volvo ซี สี่สิบ เนี่ยใช้แบตของ ซี เอ ที แอล นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตแบตให้กับ เอ็ม จี บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz ตัว อี คิว บี แล้วก็ Tesla Ora Good Cat Neta แล้วก็อีกหลาย ๆ ค่ายนะครับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยใช้แบตหน้าตาเดียวกันกับ Volvo ซี สี่สิบ เลยก็คือเป็นแบต Prismatic อย่างที่เห็นข้างล่างนี้ แล้วก็ใช้แบต เอ็น เอ็ม ซี เหมือนกันด้วย แต่ว่าของ Volvo เนี่ยเขาเขาเรียกรหัสว่า เอ็น ซี เอ็ม นะฮะ ประเภทของแบตของ Volvo สี่สิบ เรียกว่า เอ็น ซี เอ็ม มีหน้าตาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โมดูลที่เห็นตามด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรวมๆกันทั้งหมดเนี่ยจะมี Prismatic Cell ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสี่ เซลล์ ลองมาดูกันว่าหน้าตาเซลล์มันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าผมเปิดดูตอนตอนนี้หน้าตาเซลล์นะครับ โมดูลก็จะเป็นข้างหลังไอ้ตัวก้อนใหญ่ๆนี่แหละ เซลล์ก็คืออยู่ตรงเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก้อนเล็กๆนะครับผม อันนี้ก็คือหน้าตาของแบตเตอรี่ Volvo ซี สี่สิบ นะครับ อ่ะมันจะเหมือนกับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม นะ อันนี้คือถัดมาก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม นะ เห็นไหมครับว่าหน้าตาโมดูลมันจะใกล้ๆเคียงกันเลย มันก็จะมีเซลล์อยู่ข้างใน ไอไอไอของขวามือเนี่ยคือเซลล์ข้างใน อ่ะเดี๋ยวผมมีไดแกรมอยู่ข้างในเลยว่ามันจะมีเซลล์ การเปลี่ยนเนี่ยถือว่าผมว่าถ้าเขาไม่ได้ยิงกาวลงไปข้างล่างนะ ถือว่าทำได้ง่ายมาก ก็แค่ดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ อย่างที่บอกคือ Volvo ซี สี่สิบ มันจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะ ดังนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โมดูลเหมือนกันนะครับผม เรื่อง range เนี่ยมันเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เนาะ ผมเอา ดับเบิลยู แอล ที พี มาใส่แล้วกันก็คือ Volvo ซี สี่สิบ จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร แล้วก็ Tesla Model Y Long Range จะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร อันนี้ผมไม่ขอเจาะลึกเกี่ยวกับ Energy Consumption Rate ของ Volvo ซี สี่สิบ ที่มีคนบ่นกันมาว่ามันสูงมากๆ ถ้าเทียบกับ Tesla Model Y ส่วน Volvo ซี สี่สิบ ผมยังไม่เคยทดสอบ แล้วผมก็ยังไม่เห็นคลิปทดสอบในไทยที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Energy Consumption Rate ถ้าเกิดผมกลับไทย ผมจะเอา Volvo สี่สิบ มาทดสอบเรื่อง Energy Consumption Rate ทุกถนนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือวิ่งต่างจังหวัดให้ดูนะครับผมอ่ะขอข้ามของ Model Y นะ ไอตัวภายในแบต เดี๋ยวผมขอเจาะลึกของแค่เฉพาะ Volvo สี่สี่สิบ เพราะว่า Tesla Model Y ผมเคยทำคลิปไปแล้ว คลิปอยู่ตรงนี้เลย ไปเปิดดูกันได้นะครับว่า Tesla Model Y มีใช้แบตอะไร หน้าตาแบตเป็นยังไง ระบบ Cooling เป็นยังไง ไปดูในคลิปนี้ได้นะครับผม โอเค มาถึงระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ของ Volvo ซี สี่สิบ นะครับผม ตัว Volvo ซี สี่สิบ ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะเป็น Twin Ultimate นะครับ ให้มอเตอร์มาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน มอเตอร์หน้า หนึ่ง ตัว มอเตอร์หลัง หนึ่ง ตัว ให้พละกำลังรวมกันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด วินาที top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คราวนี้เรามาดูกันว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สี่จุดเจ็ด วินาทีเนี่ยมันแรงกว่า Tesla Model Y Long Range นะ Tesla Model Y Long Range เนี่ยให้ มอเตอร์หน้าหลังมาเหมือนกันนะ เหมือนเหมือน Volvo ซี สี่สิบ เลย แต่พละกำลังของ Tesla Model Y Long Range จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร อัตราเร่งของ Tesla Model Y Long Range ช้ากว่า Volvo ซี สี่สิบ อยู่ ศูนย์จุดสาม วิ ก็คือมันวิ่งประมาณ ห้า วิ อาจจะมองเห็นว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมาก แต่คนที่ชอบความเร็วเนี่ยเขาจะบอก เฮ้ย ไม่ได้ว่ะสาม ศูนย์จุดสาม วิก็มีผลนะ ถ้าเกิดเราจะเล่นกันเนี่ย ดังนั้นผมไปเอา Tesla Model Y Performance มาให้อ่ะขึ้นตรงนี้ไดแกรมตรงนี้เลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าผมทำการเปรียบเทียบ Tesla Model Y Performance เข้าไปด้วยนะครับผม Tesla Model Y Performance เนี่ยอัตราเร่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินาที ถ้าคุณชอบความเร็วกระโดดไป Performance เลยยังถูกกว่า Volvo ซี สี่สิบ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจแล้วก็ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งคือ Top Speed เนาะ Volvo ซี สี่สิบ เนี่ยให้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างที่พูดไปแล้วแต่ Tesla Model Y Long Range อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นชนะละ Tesla Model Y Performance อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Top Speed เนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมมาถึงสัดส่วนนะครับผมสัดส่วนของ Volvo ซี สี่สิบ นั่นน่ะความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ wheelbase นะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสอง มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระถือว่าน้อยมาก อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม ลิตร เดี๋ยวไปดูของ Model Y แล้วจะเห็นกันนะ ที่เก็บสัมภาระข้างหน้าก็เรียกว่า frunk อย่าลืมนะว่า Tesla Volvo ซี สี่สิบ เนี่ยมันมี frunk ก็คือที่เก็บข้างหน้าที่เก็บสัมภาระข้างหน้ามาให้ frunk ของ Volvo ซี สี่สิบ จะอยู่ให้ สามสิบเอ็ด ลิตรนะครับอ่ะคราวนี้เรากางสเปค Model Y ขึ้นมาเลยดีกว่า สเปค Model Y เนี่ยความยาวตัวถังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สูงขึ้นมาประมาณ สิบ เซนกว่า Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เนาะอ่ะระยะฐานล้อเนี่ยจะยาวกว่า Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ด้วยก็คือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระท้ายจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ ลิตร นี่ยังไม่ได้พับเบาะนะฮะ พับเบาะนี่เป็นพันลิตรเลยนะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระข้างหน้านะครับ อ่ะเห็นข้างหน้าเลยนะ เนี่ยรูปข้างหน้าก็คือเนี่ย Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ รูป frunk อยู่ตรงหน้านะ แล้วก็ Tesla Model Y อยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า frunk ของ Tesla Model Y เก็บสัมภาระได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลิตร หรือเทียบเท่ากับการที่คุณเอา luggage ที่คุณสามารถ carry on ขึ้นเครื่องได้อะไปวางไว้อยู่ตรงหน้ารถ Tesla Model Y ได้เลย เป็นตัวพวกแบบกระเป๋าลากอะครับ วางอยู่ตรง frunk ได้เลยนะ ผมเคยลองวางดูโอ้วางแบบเป๊ะพอดีเลย ซึ่ง Volvo ทำไม่ได้ครับ Volvo เล็กกว่าประมาณสี่เกือบเกือบสี่เท่าอ่ะเกือบเกือบสี่เท่านะครับ ประมาณ สาม เท่าอ่ะคราวนี้มันเทียบกันสัดส่วนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ Tesla Model Y ยาวกว่า สามสิบ เซนกว้างกว่า สิบเจ็ด เซนและสูงกว่า สี่ เซนฐานล้อยาวกว่า สิบเก้า เซนอย่างที่บอกคือที่เก็บสัมภาระก็ได้ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงคราวที่เราจะต้องสรุปกันเลยนะครับผม ก็ในส่วนการใช้สอยนั้นน่ะ ผมจะไม่ขอคอมเมนต์ตรงนี้แล้วกัน บางคนชอบรถเล็กอ่ะมันอาจจะเล็กกว่านิดนึงอ่ะแต่ว่าเออบางคนชอบชอบรถเล็ก เคลื่อนตัวง่าย เอส ยู วี ที่มีขนาดเล็กกว่า ช่วงล่างยุโรปอะไร Android Auto อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามีปุ่มกดเยอะๆ Volvo ซี สี่สิบ จะตอบโจทย์กว่า เพราะว่า Tesla Model Y มันจะ plain ไปเลยนะ มาส่วนของ Model Y กันดีกว่า ใครชอบเรื่องความประหยัดไฟ ความแรงในการออกตัว ถ้าเกิดแรงในการออกตัวจริงๆ ไป performance นะ ถ้าไม่ได้ต้องการแรงมากกว่า Volvo ซี สี่สิบ ก็ Model Y Long Range ก็ตอบโจทย์นะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ อัปเดต โอ ที เอ ทุกๆ สองถึงสาม เดือน โอ ที เอ ก็คือ Over the Air ก็คือการอัปเดตผ่าน Wi-Fi ทุกๆ สองถึงสาม เดือนเนี่ย Tesla Model Y ตอบโจทย์กว่า การควบคุมผ่านมือถือแบบทันใจ real time นะ รู้สึกว่ามันจะ real time เลย คุณขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ย มันแจ้งเตือนแบบ real time ในมือถือเลยทำไมผมถึงรู้เหรอครับ เพราะผมขับแล้วแฟนส่องไงฮะ แล้วโทรมาบอกเลย อ๋อ พี่บีขับรถไปเร็วไปนะคะ อะไรเงี้ย โดนประจำเลย หรือไม่ก็แบบเวลาขับรถผ่าน เค เอฟ ซี มัน real time จริง ๆ จนแบบแฟนบางทีโทรมา ตัวเองก็ขับรถผ่าน เค เอฟ ซี นี่แวะให้หน่อยดิ Model Y เนี่ยมัน real time เรื่องการคุยกับมือถือมากเลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ผมมองว่ามันก็เป็นข้อดีแล้วเป็นข้อเสียของพ่อบ้านเหมือนกันนะ ข้อดีก็คือเรื่อง Sentry Mode เราไปจอดที่ไหนเราอุ่นใจไง เพราะเราสามารถเปิด Live Sentry ดูจากมือถือได้ว่ารถเราจอดตรงนี้ มีคนมาเปิดประตูกระแทกรถเราไหมเดี๋ยวว่าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วมีใครมาจอดข้างเราเราสามารถดูแบบ real time ได้เลยนะครับผมหรือเราสามารถดูย้อนหลังได้เพราะกล้องสี่ตัวมันทำงานตลอดเวลาถ้าเราเกิดเปิด Sentry Mode มันจะทำการ Record คืออัดภาพ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครมาอยู่ใกล้รถหรือทำอะไรกับรถเราเนี่ยมันจะเป็นจุดสีแดง mark ว่าตรงเนี้ยมีคนมาแตะรถเรานะ ซึ่งมันดูแลความปลอดภัยของรถได้ดีจริงๆ หลังจากที่ผมใช้ Sentry Mode มา ผมคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันต่อไปที่ผมจะซื้อผมก็ไม่กล้าซื้อรถที่มันไม่มี Sentry Mode แล้วล่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก คุณมาจากสายรถยนต์น้ำมันเลยอะ Volvo ซี สี่สิบ บางทีก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งาน เพราะว่ามันจะมี feeling ของรถยนต์น้ำมันอยู่เรื่องไม่ว่าจะเป็นคันเร่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร มันยังมีกลิ่นอายของ Volvo เอ็กซ์ สี่ สี่สิบ อยู่บ้างนะครับผม แต่มีสิ่งหนึ่งเลยก่อนที่จะจบคลิปนะฮะ อยากจะแนะนำไว้ก็คือ ถ้าใจไม่แข็งจริง อย่าไปลอง Tesla Model Y ครับ ถ้าคุณเช่ามาสัก สาม วันเนี่ย รับรองเลย มันยากมากที่คุณจะกลับไปขับรถยนต์น้ำมัน อันนี้มันแล้วแต่คนนะ แต่ผมเนี่ยเออโดนโดนมากับตัวโดนป้ายยากับตัว แล้วรู้สึกว่าเออมันมีฟังก์ชันหลายอย่างที่เราเราหาในรถยนต์น้ำมันไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนราคาขาย Volvo ซี สี่สิบ เนี่ยแพงกว่า Tesla Model Y Long Range อยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น บาท แล้วก็แพงกว่า Tesla Model Y Performance อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เอาละจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วใครมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคลิปให้อีกแล้วกัน คลิปหน้าก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่ามีเวลาไหมฮะ ถ้ามีเวลาก็จะทำ Lexus ให้นะครับ แต่ว่าตัว Lexus ไม่มีการรีวิวในฝั่งอเมริกาเลยก็ไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลจากไหนมาทำนะฮะ Data Sheet ก็ยังไม่มีเยอะเท่าไหร่ แต่ Volvo สี่สิบ เริ่มมีการรีวิวแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาทำได้นะฮะ ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ